โอเคค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ไรอันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ
เดี๋ยวขอเชิญคุณก่อนนะคะมอบของให้กับไลออนสักนิดหนึ่งนะจ๊ะแม่จ๋านะคะ
แม่นี่เจ้าของเลยนะแม่เจ้าของ
แต่ว่าในระหว่างนี้เดี๋ยวขอเคลียร์ไลออนสักนิดนึงจะได้ได้ภาพที่แบบสวยๆเลยล่ะเนาะเดี๋ยวรอสักครู่นะจ๊ะ
โอเค เยี่ยม
อันนี้เป็นเจ้าของแบรนด์จ้ะแม่จ๋าเป็น ซี อี โอ ของหนูเองนะจ๊ะ เดี๋ยวรอน้องแป๊บนึงนะหล่อไหม ซี อี โอ ของหนูหล่อไหมหล่อๆเลยล่ะ
ขอบคุณแม่แม่นะจ๊ะขอบคุณครับ ฝากด้วยนะจ๊ะแม่แม่ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวรอน้องแป๊บนึงน้องขอซับภาพแป๊บนึงนะครับอ่าฝากด้วยนะครับแม่เอาลงก่อนลงก่อนเดี๋ยวรอน้องหน่อย
นะแม่ไว้นิด
อะไร
นึงนะคะที่รัก
ข้าวสาร
อ่าข้าวสารปลุกเสก
เหรอ หนักอ่ะฮะปลูกเองเลยเหรอเสียดายไม่เอามาทั้งต้นเลยอะไรแม่อะไรครับอะไรนะโอเคจ้ะโอเคจ้ะโอเคครับสวัสดีครับ
โอเคจ้าแม่จ๋าใครจะมอบของให้กับน้องนะจ๊ะแม่มอบของได้เลยนะ ตอนนี้จ๋าเป็นช่วงนาทีทองเลยล่ะ Golden Time จ้ะที่รักเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะเป็นการถ่ายรูปวีฟี่จ้ะเป็นภาพรวมแบบสวยๆน่ารักนะจ๊ะแม่
โอเคเนาะ
มีเพลงไม่ให้ไหมจ๊ะน้องอยู่ด้านข้างจ้ะสี่คูณร้อยกันได้เลยจ้ะวิ่งเลยจ้ะสี่คูณร้อยกันได้เลยจ้ะที่รักจ๋าเป็นวิ่งเป็นวิ่งจ้ะโอเคจ้ามีเพลงไม่ให้ไหมจ๊ะที่รักให้ได้เลยนะคะผมแม่แม่อย่าเพิ่งไปกันนะอย่าเพิ่งออกจากกิจกรรมนะจ๊ะจะมีการถ่ายรูปรวมเป็นวีฟีนะจ๊ะให้ทุกคนได้ติดกันในภาพกันแบบฉ่ำๆเลยแม่อย่าเพิ่งไปกันนะเตรียมซับหน้ากันให้พร้อมเลยนะคะเดี๋ยวจะถ่ายรูปรวมกันเลยนะและเดี๋ยวถ่ายรูปรวมเลยเนาะจ้าได้เลยนะจ๊ะโอเค มีใครยังไม่ให้ของอีกไหมจ๊ะ มีหมดแล้วเนาะเดี๋ยวจะถ่ายรูปรวมวีฟี่กันแล้วนะ เตรียมซับหน้ากันให้พร้อมอย่าเพิ่งไปกันนะจ๊ะ ด้านหน้ายังไม่ได้ของเนาะแม่ยังไม่ให้ของใช่ไหมจ๊ะ จะให้ของอีกไหมคะ หมดแล้วเนาะโอเค เดี๋ยวจะเป็นวีฟี่นะคะ แม่แต่ไม่ต้องเบียดกันมากนะ เอาแบบภาพสวยๆ แม่ไม่เข้ามานะจ๊ะแม่จ๋าแม่ไม่เข้ามานะจ๊ะไม่เอานะแม่ ยิ้มสวยๆจ้า โชว์ไปเลยนะคะสามสิบกว่าซี่เลยนะจ๊ะ ยิ้มสวยจ้ะ มองกล้องนะจ๊ะแม่แม่มองกล้องนะ เป็นวีฟี่นะ เป็นถ่ายรูปรวมจ้า วิดีโอสักนิดหนึ่งนะคะ มองนะ เซบายได้เลยจ้าวิดีโอนะแม่เคลื่อนไหวได้เลยจ้ะ
โทแม่จ๋า Trophy X Ryan นะแม่นะอ่ะซ้อมก่อนซ้อมก่อนหนึ่งสองหนึ่งสองสาม X Ryan เก่งมาก อีกสักหนึ่งทีนะแม่นะ พร้อมกันหนึ่งสองสาม Trophy X Ryan เก่งที่สุด หิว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 ครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวให้คุณไรอันฝากผลงานกันสักนิดหนึ่ง
ขอบคุณทุกคนนะครับที่มางานในวันนี้นะครับ ทั้งชั้นนี้ชั้นบนอีกหลายท่านนะครับผมนะฮะผลงานก็ยังไม่ค่อยจะมีอะไรมากมายตอนนี้นะฮะไม่หมดหนี้จันทร์ถึงพฤหัสหกโมงเย็นนะครับ ในส่วนของเพลงใหม่นั้นก็เอ่ออายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะนะฮะเพลงล่าสุดแล้วก็จะมีอีกหลาย ๆ เพลงแล้วก็ติดตามรายการ Song Rider ด้วยนะครับ Song Rider นะฮะแล้วก็เกมทศกัณฐ์นะฮะทศกัณฐ์รันวงการอย่าไปคิดมากนะ ถ้าเกิดว่าตอบผิดตอบอะไรอย่าไปคิดมาก เพราะว่าเราวันนั้น ไอ คิว ต่ำไปนิดนึงอ่าลืมกินข้าวเช้านะฮะก็ฝากติดตามด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะ
เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับทุกคนครับ
ได้เลย เดี๋ยวขอไรอันฝากเกี่ยวกับ Trophy Harvesting Love Collection นี้สักนิดนึงจ้ะมีของวันที่ยี่สิบสองกุมภาเลย
ครับผม คอลเลคชันนี้เนาะก็เกี่ยวกับเรื่องของความรักการเก็บเกี่ยวความรักนะฮะในครั้งนี้เรามาเจอกันก็คือการเก็บเกี่ยวความรักตะตวงความสุขไปด้วยกันนะฮะในคอลเลคชันนี้ก็คือความอบอุ่นนะครับเราจะซื้อของโทฟี่เนี่ยไปฝากคนที่บ้านก็ได้ใส่เองก็ได้คุณแม่มันไม่ได้จำกัดอายุ
ถูกต้องเก็บเกี่ยวความรัก ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเสื้อผ้าเขาเก๋มากจริงๆนะครับให้ฝากไว้ด้วยนะครับกับโทฟี่ครับผม
ใช่ขอบคุณค่ะ แล้วก็มีอะไรอยากฝากเพิ่มเติมอีกไหมคะเกี่ยวกับผลงานหรืออะไรไหมคะ
ครับ ครับ ผลงานมีไม่ได้เยอะแยะมากมายก็แค่นี้
ค่ะ
ครับแค่นี้
นะคะ โอเคค่ะ ยังไงก็ขอฝากกิจกรรมเกี่ยวกับสยามเซ็นเตอร์ X Trophy Official ทุกสาขาเนาะซึ่งลูกค้าพรุ่งนี้อย่าลืมนะจ๊ะ ยังมีน้องลีโออีก มีใครจะมาอีกไหมจ๊ะ มีใครจะมาอีกไหมพรุ่งนี้เวลาเดิมหนึ่งทุ่มตรงเป็นต้นไปเหมือนเดิมค่ะ สั่งซื้อครบหนึ่งพันได้สิทธิ์ลุ้นรับที่นั่งแน่นอนนะจ๊ะ โอ้โห กำลังใจล้นหลามมาก โอเคค่ะ ยังไงวันนี้นิ้งและน้องไลอันนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ